นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
ผมเรียกพี่น้องไม่ต้องมักอิหยังเลย
อาหารชั้นพระราชาเลยครับ นี่เรียบร้อยสุก สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสู่ทุนนะครับพอกับช่องครัวจารย์ต้องอีกแล้วนะครับผม นี่จะเป็นเมนูนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ย่างลิ้นหมูแล้วครับพี่น้องครับอันนี้ลิ้นหมูครับนี่ครับ ลิ้นหมู <laughs> ต่อไปครับนี่เป็น ปีกไก่นะครับพี่น้องปีกไก่ นี่ครับปีกไก่ อันนี้ก็คือย่างง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ ย่างพริกไทยดำนะครับอันนี้เป็นซอสพริกไทยดำเลยครับ ย่างเดียวเลยครับ เออ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องเข้ามาหั่น ลิ้นหมูก่อนนะครับเตรียมย่าง โอ้ย โอ้ข้าวข้างนอกเลยอึ๊บ อ่านี่ครับพี่น้องแนวแก่ข้าวครับ อืม <laughs> มาฐานมาฐาน หั่นเลยครับ แบะมาสินย่างนะครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องลิ้นหมูครับ ใส่ไปเลย นี่ครับย่าง หั่นไปนิดหน่อยเตรียมตัวย่างนะครับพี่น้อง พอแพ้มันออกเป็นสินนะพี่น้องนะครับแพ้เป็นสิน นี่ครับ นี่ครับ นี่ เออ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ส่วนที่สองครับ ต่อไปเป็นปีกไก่ด้วยครับพี่น้อง นี่ปีกไก่เขาว่าต้องเห็นยังครับใส่ลงไปเลยเตรียมตัวอย่างครับ มาก็เอาสอมเลยพี่น้องจิ้ม จิ้มครับให้มัน ให้ซอสพริกไทยดำเขาเนื้อนะครับเขาจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มลงไป โอเคครับพี่น้องหลังจากเขาจิ้มเรียบร้อยแล้วเขา นี่ซอสพริกไทยดำครับ นี่เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อเป็นซอสสำเร็จรูปแล้วพี่น้องไม่ต้องมักอิหยังเลยครับ นี่ใส่แค่ซอสพอเลยใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปโอเคประมาณนี้ก็พอจะพอแล้วมั้งนี่ บาดนี้เขาขยำมันเข้ากันเลยพี่น้องครับ นี่ครับขยำมันเข้ากันเลย โอ้สุดยอดเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยว นี่แหละครับพี่น้องครับเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ปีกไก่ลิ้นหมูย่างพริกไทยดำเด้อพี่น้องย่างซอสพริกไทยดำนี่แหละครับ โอ้มาทาน ขั้นตอนต่อไปครับเราใส่ถุงครับ ใส่ถุง แช่ตู้เย็นไว้นะครับประมาณสิบห้านาทีครับเราเข้ามาย่างกันเด้อพี่น้อง โอเคครับระหว่างนี้เข้าไปดังไฟก่อน ครับพี่น้องครับหลังจากที่เข้าถ่า หมักหมูอยู่นะครับเข้ามา ดังไฟครับพี่น้องครับดังไฟก่อน นี่ครับพี่น้องครับขี้โป้เด้อพี่น้อง ขี้โป้ก็คือ นำ ยางของต้นยางหน้านะครับพี่น้องครับเข้าไปเก็บมาครับไว้ถ้าก่อไฟไว้ถ้าดังไฟเด้อพี่น้องครับเป็นตัวหล่อไฟนี่ครับ ภาคอีสานเอิ้นขี้โป้เด้อพี่น้องขี้โป้ โอเคครับใส่ลงไปเลย ใส่ถ่าน ใส่ถ่านลงไปข้างๆสิครับนี่แหละวิธีดังไฟครับพี่น้อง ข้างๆ นี่ บานนี้ตามด้วยไม้อ้อยไฟแล้วพี่น้องครับไม้ลำปอนี่นะครับผู้ใดบ่เคยเห็น นี่เราเขาเอิ้นไม้ลำปอพี่น้องอ้อยไฟเลยหวานเฮา อ้อยไฟเลย อ้อยไฟเลยครับ นะครับอ้อยไฟเลย อันต่อไปครับก็วางไว้ข้างเทิงเสียบติดแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับ วางไว้ข้างเทิงแบบนี้วางถ่านข้างเทิง มันติด บานนี้ก็ทาให้ติดครับพี่น้องครับวันนี้เพราะถ่าน มันเริ่มได้ทีเข้ากับค่อยมาย่างเด้อพี่น้องครับนี่เรียบร้อยมาฐาน จบเกมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องไฟไก่ติดแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าถาหมูเข้าถาไฟ ให้มันได้ทีก่อนเข้าสิมาย่างนะครับขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องไฟติดแล้วครับวันนี้ เอามาย่างเลยวันนี้ครับ เออย่างเลยเลยพี่น้อง ตะแกรงก่อนครับว่างตะแกรงก่อน ว่างให้มันต้องสูงจักหน่อยเลยพี่น้องครับนี่ตะแกรงเข้า เรียบร้อยเริ่มตัวอย่างเลยครับ เริ่มต้นโดยที่ลิ้นเลยครับพี่น้องนี่ครับลิ้น โอ้ยนี่ครับ อาหารสั่นพระราชาเลยครับลิ้นนี่ครับพี่น้อง อ๋อ ย่างเลย เออ ตามโดยปีกไก่เลยพี่น้องครับปีกไก่ ไก่ หมักพริกไทยดำนะครับ เออ ปีกหนึ่ง โอ้ยมาทานมาทาน อืม อืมพี่น้องทายซุกครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องเซตแรกครับเราทาซุกเข้าบัดนี้ครับนี่ครับ โอ้อันนี้ปีกไก่นะครับปีกไก่ อันนี้ลิ้น ลิ้นหมูนะครับหมักพริกไทยดำ อืมนี่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากย่างไปสักพักหนึ่งเข้ามาพลิกเมืองได้พี่น้องโอ้โหนี่ลิ้น สุดยอดเลยครับ มาทานเลยไก่ หอมครับพี่น้องครับหอมพริกไทยดำนี่ครับ ไก่ อ่ะพลิกข้างนี้มั้งครับพี่น้อง เออ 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 เออโอ้โหสุดยอดเลย โอ้นี่ครับพี่น้องไก่สุกแล้วครับ โซลาเติ้ล นี่เด้อครับพี่น้องพอดีมันสุกยากเขาเอานี่มาอบเลยครับ นี่ครับเอาไอ้ ซ่าเหมือนตันเลดเขามาใส่อบเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้โห นี่ครับไก่สุกแล้ว หอมคักเลยครับ โอ้นี่นี่นี่ มาทานเลยครับ กำลังพอดีเลยครับบ่ใหม่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ปีกไก่ย่างพริกไทยดำนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อืม เลยครับ นี่เรียบร้อยสุกแล้วครับพี่น้องครับ ลิ้น งัว <laughs> อันนี้นะครับพี่น้องเรียบร้อยครับสุกแล้วครับ ลิ้นครับปีกไก่ย่างซอสพริกไทยดำนะพี่น้อง เรียบ เรียบร้อย ลงเลยครับ นี่เขาใส่จานกันเลยครับพี่น้องเรียกใส่จานเลย เออ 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 โอเค โอเคครับพี่น้องครับอันนี้ลิ้นนะครับเข้ามาหั่นลิ้น ครับลิ้นครับ หั่นเลย ว้าวครับ หอมกันเลยครับพี่น้องครับ ลิ้นย่าง ซอสพริกไทยดำเด้อพี่น้องครับลิ้นหมู นี่ครับเป็นอาหารที่วิเศษที่สุดในโลกแล้วครับลิ้น โอเคเรียบร้อยครับพี่น้อง วันแถวเรียงใส่จานเลยพี่น้องครับนี่ครับลิ้นหมูย่างซอสพริกไทยดำนะครับ นี่ครับซอสพริกไทยดำ อืม นี่ช่ำๆแบบนี้แล้วครับพี่น้องไม่ต้องสุกหลาย โอเคเรียบร้อยแล้วครับ อืม เอาใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้ เราจะย่างก่อน
เออ
โอ้ไม่สุกเลยแต่ว่าไฟมันแรงมันไหม้ก่อน
ไม่
ไหม้ก่อน สักชุดนึงก็ได้ครับ ย่างเรื่อยๆเล็กนี้ ก็ตัดแป๊บเดียวตัดไว้ไม่ได้ไม่ได้หั่นเป็นท่อนนะตัดไว้ต้นเขาแตกเอง เขามาของมาแล้วเขาทำขาย